ฝาก
อ้าว
กินเป็นปะ
คือจังอันมีอันนี้ไว้แท้
โอ
คือมีใคร
้
ไปเยี่ยมมาบ้างหัน
ไว้แท้ เอ้ยใส่ว่าโศกดีติ
เอ้ย
ได้ยินข่าวเด้
ได้ยินข่าวอยู่ติ
เออ
เออ
ยกมาบอกเออ
ไอ้ทุกเที่ยที่
ว่าได้ล่ะ ฮะ
ที่ที่ไล่หากันเด้เมื่อนั้นบ่ได้ไล่หากันเลย
อืม เออเออ
ยกอะไรอุ้ยคนไหนหรือบอกหนูจังเลย
ยังลูก
เออ
เข้าใจเข้าใจบ่เต็มอยู่อยู่โรงงาน
เออ อ่า
ก็เลยบ่ได้ปานใด
มันก็ได้
เออ
มันก็ได้
เข้าใจแค่บาทละสี่ร้อยแล้วก็ลดลงให้
ก็ยังดีตัวบาท
ลดให้แปดสิบ
อืม
สวัสดีครับ
ขายบาทเอง
เอ้ย
ไอ้ยก
โทรหากันตลอดตลอด
ปกปกติมันก็สิได้
อ่า
มันก็สิได้แปดแสนพุ่นล่ะ
โอ้ยนะ
ที่นี่เขาถ้าซื้อน้ำโรงงานมันก็ได้บาทห้าร้อยเนาะ
อืม
แล้วก็เขาก็จ่ายโตดร้อยหนึงเมื่อนั้นเมื่อนั้น
ตายหลายต้นแล้วทุเรียน
เมื่อนั้นพันไป
ตายเนี่ย
เข้าไปแล้วผู้นั้นว่าเขาผิดใจ
โอ
น้ำมันบ่
้
ได้อาจารย์
ดีน้ำมันขาดขาดหายหายอากาศหายน้ำมันบ่ถึงบ่ถึงน้ำ
อืม
น้ำประปามันบ่ค่อยดีเว้ย
มันไม่ค่อยถึง
อืมอยากไหลมันก็ไหลอยากไหลก็
เพราะแต่ว่ามันมัน
น้ำก็อัดบ่ได้
ไม่ใช่นะครับ มันอันนี้มันมันนาแรงด้วยแหละ
ใบมันเป็นแดงหลายสงสัยว่ามันบ่ถึงน้ำ
อันนี้นานาแดงไอ้นานาร้อนครับ เป็นเป็นเป็นมดเหมือนกัน
เอาเป็นคือกันเบิดเด้
เป็นมดเหมือนกันเนี่ยอันนี้กำลังแทงแทงแทงใหม่แหละ
เออ นี่แท่งไม้
อืมไอ้ใบใบมันกำลังแทงใหม่แล้ว
หมู หมูแกโลนถิงมันบ่